I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เก่งจริงเอริกเทนฮากตอบปมแมนยูมีข่าวสนใจแฮร์รี่เคนก่อนเกมแย่งท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกคืนนี้กุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจหนแรกนะครับหลังมีข่าวสนใจคว้าตัวดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนเกมดวลเดือดคืนนี้ชิงท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์คืนนี้แข่งขันกันเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยแฟนๆปีศาจแดงได้นอนดึกกันอีกแล้วนะครับคืนนี้โดยเกมนี้อาจชี้ชะตาลุ้นท็อปโฟร์คว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสองทีมก็เป็นได้ก่อนเกมลงสนามแมนยูรั้งอันดับที่สี่นะครับมีห้าสิบเก้าคะแนนจากสามสิบนัดขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่เจ็ดมีห้าสิบสามคะแนนจากสามสิบสองเกมอย่างไรก็ตามสื่อมวลชนต่างให้ความสนใจในกระแสข่าวที่ว่าปีศาจแดงสนใจคว้าตัวแฮร์รี่เคนดาวยิงคนเก่งของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งหัวหอกทีมชาติอังกฤษกำลังถูกจับตาเรื่องอนาคตอย่างมากเนื่องจากยังไม่มีการต่อสัญญาที่เหลืออยู่อีกแค่หนึ่งปีด้านเอริกเทนฮากพูดถึงแฮร์รี่เคนที่จะต้องลงดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนนี้ว่ามันชัดเจนว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในเกมได้แต่เราก็จะมีแผนรับมือเช่นกันซึ่งเกมที่เล่นในบ้านเราทำได้ดีมากเราชนะสเปอร์ได้สองประตูต่อศูนย์ดังนั้นเกมนี้เราต้องมีแผนที่ดีเช่นกันคุณต้องเล่นเกมรับเป็นทีมเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ฉลาดทำประตูได้มากมายและมีส่วนร่วมกับจังหวะสำคัญที่นำไปสู่การได้ประตูหลายครั้งเช่นเดียวกับการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมเช่นกันเมื่อถูกถามว่าแฮร์รี่เคนจะนำอะไรมาสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากย้ายมาร่วมทีมเอริกเทนฮากก็ถึงกับหยุดชะงักชั่วคราวก่อนจะตอบว่าผมกำลังเตรียมทีมสำหรับเกมกับสเปอร์เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เราต้องเผชิญหน้าผมจึงไม่คิดถึงเรื่องอื่นเอริกเทนฮากกล่าวแฟนแมนยูอาจไม่ปลื้มแฉยับเซอร์จิมเปิดช่องให้พี่น้องเกลเซอร์อยู่ต่อเดลี่เมลสื่อของประเทศอังกฤษได้ตีข่าวว่าเซอร์จิมเรดคลิฟยื่นข้อเสนอขอซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแบบที่พร้อมให้โจเอลเกลเซอร์กับอับรามเกลเซอร์ยังอยู่กับทีมต่อไปได้โดยจะให้ทั้งสองคนได้ถือหุ้นรวมกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักรยื่นข้อเสนอขอซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรอบที่สามแล้วโดยที่จะเปิดโอกาสให้โจเอลกับอับรามเกลเซอร์ยังมีหุ้นอยู่กับสโมสรต่อไป ตามรายงานล่าสุดนะครับของ Daily Mail สื่อดังของประเทศอังกฤษตระกูลเกลเซอร์ประกาศตั้งแต่หลายเดือนก่อนแล้วนะครับว่าพร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากกลุ่มทุนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบบขายทีมหรือขายหุ้นเพียงบางส่วนซึ่งจนถึงตอนนี้มีเพียงเซอร์จิมเรสคลิฟกับซิดยัตซิมบินฮามัดอันธานีนักธุรกิจจากกาตาร์ที่แสดงความสนใจว่าต้องการเทคโอเวอร์ทีมทั้งนี้เรนกรุ๊ปธนาคารจากสหรัฐอเมริกาที่ดูแลการขายทีมให้ตระกูลเกลเซอร์นั้นเปิดช่องให้มีการยื่นข้อเสนอกันเป็นรอบที่สามโดยกำหนดเส้นตายจะอยู่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ซึ่งว่ากันว่าเรดคลิฟยื่นข้อเสนอรอบที่สามไปแล้วและข้อเสนอของเขานั้นจะเป็นการซื้อหุ้นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เขาได้ครอบครองทีมแต่ในขณะเดียวกันก็จะให้โจเอลกับอับรามเกลเซอร์ได้ถือหุ้นร่วมกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากมีการทำข้อตกลงในข้อเสนอนี้แล้วล่ะก็มันก็จะทำให้โจเอลกับอับรามยังคงได้อยู่กับทีมต่อไปโดยแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกระบวนการนี้บอกว่าพี่น้องเกลเซอร์อาจจะสนใจข้อเสนอนี้เป็นอย่างมากด้วยเพราะเดิมทีพวกเขาก็ยังลังเลที่จะแยกทางกับปีศาจแดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอย่างไรก็ตามข้อเสนอนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนเพราะพวกเขาไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาขณะที่ฝั่งซิดยัตซิมบินฮามัดอันธานีนั้นน่าจะยื่นข้อเสนอเข้ามาภายในวันศุกร์นี้เช่นกันไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับแมนยูเล็งคว้าจอมเซฟจุดโทษมากที่สุดในบอลโลกกดดัน เด เค อาร์ สปอร์ตโนเวตตี้สื่อของโครเอเชียได้ระบุว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเจรจาคว้าตัวโดมินิกลิวาโควิชผู้รักษาประตูของดินาโมซาเครบไปร่วมทีมเพื่อมาเป็นตัวแทนของดาบิดเดเคอาร์ที่กำลังจะหมดสัญญาลงนะครับและยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ซึ่งนายด่านทีมชาติโครเอเชียมีค่าฉีกสัญญาเพียง แปดจุดเก้า ล้านปอนด์เท่านั้นหรือคิดเป็นเงินไทย สามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทอีกทั้งยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดอีกด้วยสื่อดังกล่าวได้รายงานเพิ่มเติมว่าปีศาจแดงประทับใจผลงานของลีวาโควิชในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาที่พาโครเอเชียผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้และมีสถิติเซฟมากที่สุดในเกมเดียวในรายการดังกล่าวขณะที่ผลงานกับดีนาโมซาเคบยังยอดเยี่ยมโดยลงสนามไปทั้งหมด สามสิบ นัดเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด แปด เกมทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจดึงตัวไปร่วมทีมก่อนที่เจ้าตัวจะต่อสัญญาและอาจทำให้ค่าตัวเพิ่มขึ้นสำหรับลีวาโควิชขึ้นแท่นทำลายสถิติเซฟมากที่สุดในเกมเดียวของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รวมถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับมากสุดในรอบ แปด ปีนับตั้งแต่ทิมฮาวเวิร์ดเคยทำไว้ สิบห้า เซฟนัดที่สหรัฐอเมริกาแพ้เบลเยียม หนึ่งประตูต่อสอง ในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายปิดท้ายกันที่เป็นไปได้ไงเอริกเทนฮากเผยบรูโน่ยังมีลุ้นแมนยูปะทะสเปอร์แม้อาการน่าเป็นห่วงก็ตามกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยบรูโน่เฟอร์นันเดสยังมีลุ้นปะทะท็อตแนมฮอสเปอร์ศึกชิงท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกแม้ภาพที่เห็นจะดูน่าเป็นห่วงก็ตามวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนสเปอร์คืนนี้โดยเกมนี้อาจชี้ชะตาการลุ้นท็อปโฟร์โควต้าเป็นเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสองทีมก็เป็นได้ก่อนเกมนี้นะครับทีมแมนยูมีผู้เล่นบาดเจ็บรวมกันถึงเจ็ดราย ประกอบไปด้วยบรูโน่ เฟอร์นันเดส ลิซานโด มาร์ติเนส ราฟาเอล วาราน อเลฮานโด กานาโช สกอตต์ แม็กโทมิเน ดอนนี่ ฟันเดเบก และทอม ฮิลตันนะครับ ทั้งนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเพิ่งได้รับอาการบาดเจ็บจากเกม เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนมีภาพที่ภรรยาของมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสแชร์ในโซเชียลมีเดียว่าเขาใส่รองเท้าบูทป้องกันการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาทำให้แฟนๆแมนยูไนเต็ดรวมถึงสื่อมวลชนเชื่อว่าน่าจะหมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมพบกับสเปอร์คืนนี้ แต่ล่าสุดนะครับเอริกเทนฮากพูดถึงโอกาสที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสยังมีลุ้นช่วยแมนยูไนเต็ดไปเยือนสเปอร์ว่าบ่อยครั้งที่ผู้เล่นสวมรองเท้าบูทป้องกันการบาดเจ็บมากกว่าที่จะไม่สวมมันเพื่อให้ข้อเท้าเข้าที่ก่อน ซึ่งเราก็ได้เห็นเขาลงเล่นเต็มเวลา เก้าสิบ นาที เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แม้ว่าจะเจ็บในครึ่งแรก แต่เราจะลงสนามในวันพฤหัสบดี ตอนนี้จึงเร็วเกินไปที่จะตัดโอกาสเขา แต่เราต้องดูว่ามีความเป็นไปได้อย่างไร เอริกเทนฮากกล่าว